สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชัญญ่า เซเลบริตี้สาวลูกครึ่งญี่ปุ่น โพสต์ภาพคู่ชนาธิปเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างตามลุ้นตามเชียร์กันยกใหญ่ เมื่อชัญญ่า ทามาดะเซเลบริตี้สาวสวยลูกครึ่งญี่ปุ่นสุดฮอตโพสต์รูปขึ้นเฟซบุ๊กส่วนตัวที่เป็นรูปคู่กับเจชนาธิปสงกระสินกองกลางกัปตันทีมชาติไทย โดยได้ระบุแคปชั่นว่าขนมที่อร่อย คือขนมที่ฟรีครับขอบคุณครับ พร้อมกับแท็กเฟซบุ๊กของชนาธิปด้วย งานนี้หลายคนต่างเข้าไปแซวและตามเชียร์ให้ทั้งสองคนผูกสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนกัน ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าทั้งคู่จะอัปเดตสถานะอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อย่างไรก็ตามด้านชนาธิปสงกระสินเตรียมกลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในชาติอาเซียน เมื่อคาวาซากิฟรอนทาเล่แชมป์เก่าเจลีกญี่ปุ่น ยื่นข้อเสนอซื้อตัวจากคอนซาโดเลซัปโปโรไปร่วมทีม ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยคาดว่าค่าตัวการย้ายทีมครั้งนี้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ